ลำดับที่หนึ่ง A Activity for Happy Workplace คือการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างองค์กรแห่งความสุข แปด ประการ หรือ Happy Eight จนนำไปสู่การปฏิบัติในลำดับที่สอง O Organizing for Happy Workplace หรือการจัดการองค์กรแห่งความสุข นโยบายองค์กร ค่าตอบแทน ระบบงาน ค่านิยมองค์กร การสื่อสาร สิ่งแวดล้อม การทำงานแบบพี่น้อง การพัฒนาพนักงาน และนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตให้กับองค์กร จากการดำเนินการในลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองที่ประสานกันได้อย่างลงตัว และนำไปสู่ ลักษณะขององค์กรแห่งความสุข ผู้นำและพนักงาน ปัจจัยขององค์กรแห่งความสุข ประโยชน์ขององค์กรแห่งความสุข H How Happy Workplace เป็นลำดับที่สาม จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับปัจจัยหรือบริบทขององค์กรในแบบฉบับ How Model